เสื้อจอเจียพิมพ์ลายรุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นผ้าจอเจียพิมพ์ลายดอกเล็กๆนะคะ คือเนื้อผ้าเขาจะคล้ายชีฟองเลย แต่ว่าจะมี texture ที่แบบ เนียนแล้วก็แน่นกว่านิดนึงนะคะ พิมพ์ดอกเล็กๆกระจายทั้งตัวน่ารักมาก มาเป็นแบบทรงคอวีนะคะ แล้วก็คัด เก็บทรงด้วยวีใต้อก นี่เขาจะแต่งเส้นทริมเล็กๆนะคะ ด้านข้างมีซิปข้างสวมง่าย คือตัวนี้จะเน้นแบบเรียบๆโชว์ทรงใส่ง่ายๆนะคะ โชว์เนื้อผ้า มาทั้งหมด3สีนะคะ มีสีชมพู สีเขียว แล้วก็สีดำ คือสีดอกแบบน่ารักทุกสีเลย ดีเทลแขนตัวนี้เขาจะใส่เป็นยางยืดนะคะ นี่ แล้วก็ต่อเป็นระบาย แล้วก็แขนท่อนล่าง สม็อกยางยืดจะเป็นสม็อกยางยืดแบน แขนเขาก็จะค่อนข้างนิ่งจะไม่พลิกนะคะ มาทั้งหมด3สีไซส์ S ถึง 3XL นะคะ